ต่อไปก็จะมี Print on Demand ตัวนี้ก็มีสอนอยู่ในคลาสด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะ Print on Demand ก็ตั้งแต่ถ้าเห็นให้ได้ชัด Print on Demand คืออะไร เราดีไซน์ลายขึ้นมาหนึ่งลาย แล้วเอามาใส่เสื้อนะคะ ใส่เสื้อ ใส่แก้วน้ำ ใส่อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ไปขายลงไฟล์ ไฟล์ของเรานะ อันนี้เป็น digital product เนาะ อ่า มันจะมี อ่า อ่า เขาเรียกว่าเขาจะมีนะคะ แพลตฟอร์มนะคะ ที่มีแก้วน้ำ มีเสื้อผ้าให้อยู่แล้ว แต่อาจจะเป็นสีพื้นๆ แล้วเราเนี่ยออกแบบดีไซน์ แล้วก็เอาลายลงไปอยู่ในเสื้อนั้น แล้วเขาก็มีลูกค้ามาซื้อลายที่ ที่ ที่เราเอาไปใส่ในเสื้อนั้น ทางแพลตฟอร์มเนี้ยก็จะปริ้นลายลงบนเสื้อให้ลูกค้าแล้วส่งให้ลูกค้าเอง เราเนี่ยมีหน้าที่แค่เอาไฟล์เนี่ยไปใส่ใน product ต่างๆ ให้ดูสวยงามแค่นั้นเองเนาะ พอลูกค้าซื้อเราก็จะได้ค่าเขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นมานั่นเองนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็มีสอนในคลาสเหมือนกันนะคะ อืม อ่า อันนี้ก็ยกตัวอย่างเนาะ ก็แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะมี product อาจจะเป็นหนังสือ อาจจะเป็นจิวเวลรี่ด้วยนะ อาจจะเป็นพิมพ์วันนี้พิมพ์ไม่ได้มี product มานะ อ่ะไม่มีตัวตัวอย่าง product มา แต่ว่าเดี๋ยวไว้วันหลังเราจะค่อยมาลงลึกกันนะ อ่ะอย่างเงี้ยก็เอาลายต่างๆของเราเนี่ยมาใส่ในเสื้อผ้านะคะ แล้วแพลตฟอร์มนั้นก็จะปริ้นลายของเราลงไปอ่าบนเสื้อหรือว่าบนอ่าสินค้าชิ้นนั้น แล้วก็แพ็คของขายลูกค้าเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบ อ่าเหมือนว่าไม่อ่าตัวนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยเอ่อเราลงขายโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่ถ้าเราอยากได้แบบราคาหรือว่าค่าคอมมิชชั่นที่มากขึ้นเนี่ย เราจะต้องเปิดร้านเอง อย่างเช่นเราจะต้องเปิด Etsy เองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบฟรีๆเลยเนี่ย ก็จะชื่อว่า Redbubble นะคะ เดี๋ยวขอเข้ามาให้นะคะ อ่า Redbubble นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ถามว่าขายได้ไหม นี่ก็ขายได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้อาศัยแค่งานออกแบบอย่างเดียว คุณจะต้องทำ research ด้วยนะคะ อ่า จะต้องมี research เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ในส่วนของ Redbubble เนาะ และก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะชื่อว่า Creative Fabrica เนาะ ก็จะ พี โอ ดี ก็คือย่อมาจาก Print on Demand เนาะ P เอาใหม่นะ พี โอ ดี อ่ะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นลายเสื้อแบบนี้เห็นไหม ถ้าคุณออกแบบนะคะ คุณ คุณออกแบบเนาะ แล้วก็มันเป็นลายแบบนี้ อ่ะ เป็นลายแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นรูปภาพนะคะ มีดอกไม้ด้วย อ่ะ อย่างเช่น อันนี้เนาะ อันนี้ อันนี้เป็นแค่ลายเฉยๆนะ เสื้อเนี่ย แล้วนางแบบเนี่ยเป็นเหมือน mock up ว่าเออมาอยู่ลาย อ่ะ ลายที่เขาออกแบบแล้วมาอยู่บนเสื้อเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง อ่ะ ตัวนี้เราขายไฟล์ที่เป็นแบบ อ่ะ เรา เราซื้อไฟล์ที่เป็นแบบ อ่ะ ไฟล์ เอส วี จี หรือ พี เอ็น จี อะไรก็แล้วแต่นะ เพื่อที่จะมาลงขายในนี้เนาะ อ่า ลงขายใน Redbubble เนี่ย อืม อ่า ลงขายใน Redbubble นี่ เราสามารถมาเปิดร้านย่อยๆของเราที่นี่ได้เนาะ อ่ะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย แล้วเราเอาลงไปขายเลยอย่างเงี้ย เหมือนที่พิมพ์บอกว่าถ้าไปขายเลยไม่ได้ต้องเอามาแก้ไขก่อน หรือเอามาเพิ่มเติมนิดนึง แต่ถ้าเราไปขายบนร้านของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ของตัวเอง อย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดู อันนี้เป็นเว็บไซต์ตัวอย่างของพิมพ์เนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ สมมุติว่าเอามาแล้วลงเลยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นร้านของพิมพ์เองเนาะ อ่า นี่จะให้ดู อ่ะ อย่างเงี้ย เอามาลงเลย เอาลายมาลงเลยแบบเนี้ย ถ้าเป็นร้านของเราเองอ่ะ คุณไปได้รูปรูปหนึ่งแล้วเอามาลงขายแบบเนี้ยได้นะ อันเนี้ย product ที่ลูกค้าจะได้คืออะไร คือเสื้อตัวนี้ที่มีลายนะคะ โดดๆแบบนี้เลย ลายโดดๆแบบนี้ไม่มีข้อความอะไรเลย อ่ะ อย่างนี้เนาะ อ่ะ แบบเนี้ยถ้าเป็นร้านของตัวเองนะคะ ทำได้ ซื้อมาแล้วลงขายเลย แต่ถ้าคุณจะไปขายบนแพลตฟอร์ม third party แบบเนี้ย แพลตฟอร์มของคนอื่นอีกทีนึง ที่เป็น คุณไปเปิดร้านในแพลตฟอร์มของคนอื่นอีกทีนึง คุณไปเปิดร้านใน Etsy อย่างเงี้ย คุณจะต้องแก้ไขก่อนนะคะ พวก Print on Demand เนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะใครที่ Print on Demand พอประมาณคร่าวๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของ Creative Fabrica เนี่ย คุณสามารถที่จะหารูปฟรีโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์หรือว่าเสียตังค์เลยก็ได้นะคะ พี โอ ดี อย่างที่พิมพ์บอกถ้าคุณมีร้านอยู่ คุณก็สามารถมาที่นี่นะคะ แล้วก็เลือก เอ่อ เอส วี จี แบบฟรีก็ได้นะคะ หรือว่าฟรีกราฟิกก็ได้มา อ่ะ ลองดูเนาะ อ่ะ ตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ฟรีไบตรงนี้นะ ตรงนี้เนาะ ด้านล่างทั้งหมดเนี่ยฟรีหมดเลยนะคะ อ่ะ ด้านล่างทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟล์ฟรีหมดเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าแบบพิมพ์จะเอาไฟล์ตัวเนี้ยไปขายบน Redbubble นะคะ ให้เขาปริ้นลงลายๆแบบเนี้ย ไปขายบน Redbubble อ่ะ พิมพ์อาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึง อาจจะเพิ่ม อาจจะทำแก้วน้ำให้เป็นสีน้ำตาล อ่า มีไอขึ้นมาอะไรเงี้ย อ่ะ ไม่เหมือนแล้วนะ อ่ะ ไม่เหมือน อาจจะใส่ background หน่อย หรือใส่กรอบนิดนึง แต่ถ้าพิมพ์ได้รูปนี้มาแล้วมาขายในร้านของพิมพ์เองอ่ะ พิมพ์ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย พิมพ์สามารถเอารูปนี้มาขายได้เลย แล้วก็ฟรีด้วยนะคะ ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย คุณสามารถก๊อป เอ่อ คุณสามารถก๊อปได้ไง คุณสามารถดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็น อ่า เป็น อ่า การขายในรูปแบบของ อ่า อ่า ในเชิงพาณิชย์ได้เลยสามารถเข้ามาใน Creative Fabrica นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเอาลิงก์ให้ในนี้นะคะ อ่ะ สามารถเข้ามาใน อ่า Creative Fabrica แล้วก็มาเลือกตรงคำว่า Freebie คุณจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็เลือกเป็นพวกกราฟิก พวกภาพกราฟิก หรือพวก เอส วี จี ไฟล์นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นภาพกราฟิกต่างๆเนาะ คุณก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นลายเสื้อได้เห็นไหม อย่างอันนี้มีหลายลายเลย แล้วก็ฟรีด้วยนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าคุณนำมาขายเองคุณอาจจะเปลี่ยนสี เพราะว่า เอส วี จี ไฟล์นะคุณสามารถเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีข้อความหรือว่าเปลี่ยนสีรูปภาพได้นั่นเองนะคะ นะคะอ่า ถ้าคุณมาขายในร้านของตัวเองคุณก็สามารถลงได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ถ้าขายใน Etsy หรือว่าขายในแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มของคนอื่นอีกที แล้วมาเปิดร้านในแพลตฟอร์มของคนอื่นอีกที ก็จะมีร้านอื่นๆที่คล้ายๆกับของเราดังนั้นเนี่ยเราถ้าให้ safe play ที่ที่สุดนะไม่โดนเตะออกจากร้านเนาะก็แนะนำให้คุณเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของสีสันต่างๆนะคะเนาะเปลี่ยนสีข้อความหรือจะจากเปลี่ยนจากขวดนมขวดนม ขวดนมเปลี่ยนเป็นจุกปลอมอย่างเงี้ยอ่ะก็ไม่เหมือนแล้วนะอารมณ์ประมาณนี้เนาะอ่ะต่อไปนะคะ
Yeah.
ต่อไปนะ